สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้กามาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะมาพบมาพ้อกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคคือเก่าค่ะ วันนี้นะคะต้องขออนุญาตสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีธรรมดาไปแล้ว บาดนี้สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะสวัสดีวันสงกรานต์นะคะ มาแล้วนะคะฮอดแล้วสำหรับสงกรานต์ปี 2568 นะคะ วันนี้วันที่ 13 เนาะเริ่มสงกรานต์เป็นวันแรกค่ะ ยังไงนะคะ ปีใหม่ไทยนี่นะคะเซียนส่องก็ขออวยพรให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกท่านทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะร่ำรวยเงินทองคุณพ่อคุณแม่คะมีความสุขในทุกๆมื้อนะคะ อยู่คู่ช่องบุญนำโชคไปนานๆฝากติดตามเซียนส่องและกับบุญนำโชคไปอีกยาวนานด้วยนะคะ ไปตลอดเนี่ยเด้อจ้าเนาะอ่ะโอเคนะคะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางนะคะ โค้งสุดท้ายของพ่อศรีสะเกษมาฝากค่ะ ฟันเน้นนะคะ เน้นย้ำว่าโตวิ่งที่พ่อปล่อยมาเนี่ย เป็นตำมากับโตไดนะคะ จับคู่มาให้แค่ 3 หางแค่นๆเท่านั้นนะคะ จังใดนะคะ ก่อนที่เฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะไผเข้ามาแล้วนะคะเซียนส่องกับฝากทุกท่านทุกคนค่ะ ฝากซอยกันกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์กันก่อน เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะให้กำลังใจเซียนส่องนะคะ และก็ให้กำลังใจ พ่อศรีสะเกษนำนะคะ ที่เพิ่นได้เอาแนวทางดีๆนะคะ มาแบ่งปันเฮาแบบฟรีๆนะคะ ตัวเลขแนวทางของพ่อศรีสะเกษนะคะตัวเน้นตัวหลักก็คือเลขวิ่งนะคะ เน้นตัวใดแม่นมาตัวนั้นคุณพ่อคุณแม่คะสถิตินี่ เข้าสูงสุดติดต่อกันนี่เนาะ9งวดติดนะคะ แล้ววันนี้ล่าสุดนะคะ เข้าติดต่อกันมา8งวดติด มาหลุดไปงวดเมื่อกี้นะคะ เกือบแม่นฮอด9งวดอีกคือเก่าคุณพ่อคุณแม่ บาทที่นี้งวดนี้นะคะ เป็นตาจับตามองมากๆเซียนส่องบอกเลยให้คุณพ่อคุณแม่ ตั้งหน้าตั้งตาจับตาจับหูจับจมูกจับปากนะคะ ดูให้ดีๆเพราะว่าตัวเลขของพ่อศรีสะเกษเนี่ย ถ้าได้หลุดนะคะ จะหลุดบ่เกิน1-2งวดเท่านั้นคุณพ่อคุณแม่ เพราะฉะนั้นงวดเมื่อกี้หลุดไปแล้วนะคะ มาจอบมาเบิงงวดนี้แล้วงวดนี้พิเศษหนักกว่าเก่าอีก ปกติพ่อศรีสะเกษจะปล่อยแนวทางมา 2 ตัวเนาะ และก็จะมีเน้นมาให้ตัวหนึ่งก็คือ มีตัวเด่นกับตัวรองมาให้เนาะ แต่วันนี้งวดนี้ 16 เมษายน 2568 พ่อศรีสะเกษมั่นใจแฮงถือจังใดกับบ่รู้หรือมันลงแค่ตัวนี้ตัวเดียวบ่จักนะคะ ฟันมาให้เลยนะคะ เม็ดเดียวเท่านั้น เซียนส่องปล่อยไปแล้วรอบนึง แต่ว่าขอเอาโซ่เบิงอีกรอบนึงละกัน เพราะว่าเพื่อ FC หลายท่านหลายคนอาจจะบ่เห็นคลิปต่องวดเนาะ ฟัน1เม็ดเดียวในงวดวันที่16เมษายน2568ค่ะคุณพ่อคุณแม่ เป็นตะคือเป็นตะมาไหมหนูไม่รู้นะคะแต่บอกเลยว่าความมั่นใจของพ่อศรีสะเกษเต็มเปี่ยมมากฟันมาให้เน้นๆเม็ดเดียวเท่านั้น บาทที่นี่มือนี่มาทวนให้เบิ่งว่าพ่อปล่อยเลขวิ่งคือเลขหนึ่งมาแล้วเนาะมาจับคู่ให้ จับมาให้แค่3หางเท่านั้นพ่อศรีสะเกษบอกว่าถ้าหนึ่งจะมาคือจะบ่หลุดตัวนี้ดอกกระสันสีมาจับคู่มาแค่3ตัวนี้เท่านั้น เอาเดี๋ยวจังไดทายเห็นตัวเลขแล้วเป็นตาคือเป็นตามาฝาก FC ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องนำแน่หรือว่า คิดว่าหนึ่งเนี่ยเป็นตามาคู่กับตัวใดนะคะฝาก FC นะคะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ให้เซียนส่องได้มาอ่านได้มาเห็นหน่อยก็แล้วกันเนาะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันแน่คุณพ่อคุณแม่ จักสิมีไผเบิงบ่ดอกลงคลิปนี้ไปโอ้ยคือพากันไปเล่นสงกรานต์หมดแล้ว นั่งเบิง ลูกหลานเล่นสงกรานต์กะเปิดคลิปเซียนส่องแทนคลิปเพลงอะไรบ่แม่นหนูเว้าเล่นนะคะกะเปิดเบิงเปิดเขามาเอาตัวเลขนำแน่นะคะเล่นสงกรานต์ไปด้วยดูเซียนส่องไปด้วยนะคะเพราะว่าวันที่16เมษายนก็ถิ่มบ่ได้คือกันดิคุณพ่อคุณแม่หลังจากม่วนสงกรานต์แล้วบัดนี้16เมษายนนี่สิเป็นมื้อของเฮาที่เฮาสิต้องรวยที่บาทนี่ทิ้งไม่ได้หยุดไม่ได้นะคะทำควบคู่ไปก็ได้เนาะแวะเวียนมาเบิงนะคะมาเอาตัวเลขมาเอาแนวทางที่เซียนส่องจัดทำลงให้แน่นะคะโอเคนะคะมาดูตัวจับคู่ที่พ่อศรีสะเกษจับมาให้เลยก็แล้วกันนะคะ เลขวิ่งฟันหนึ่งมานะคะพ่อศรีสะเกษบอกว่างวด16เมษายน2568ถ้าสิให้จับคู่ให้นะคะคือสิมาที่15 16แล้วกะ19ว่าสั่น3หางเท่านี้ละ15 16 19ว่าสั่นเด้อ้าวเป็นตะคือบ่ เป็นจังไดคุณพ่อคุณแม่ว่าแต่ว่าเซียนส่องว่า19เป็นตะคืออยู่ดิ จักเป็นยังนะคะพ่อโค้งสุดท้ายมาไกลๆเขามาเรื่อยๆมัก19บัดเนี่ย สิเป็นจังใดล่ะเฮานะเอ้าจังใดลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะมักน้ำพอกะจัดไปก็ได้นะคะ19 16 15นะคะหรือถ้าบ่มักตัวพ่อจับคู่กะลองเอาเลขวิ่งหนึ่งนะคะไปลองพิจารณาแล้วก็สิมีคำถามนี้นะคะขอตอบตรงนี้เลยแนวทางของพ่อศรีสะเกษนะคะเพิ่นบ่ได้ฟิกว่าเป็นบนหรือล่างแต่ถ้าจะให้เซียนส่องเว้าว่าสถิตินะคะที่ สถิติที่เขานะคะ8งวด9งวดนะคะที่ติดต่อกันส่วนใหญ่มันจะมาบนนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาส่วนใหญ่เลขของพ่อศรีสะเกษนะคะตัวเน้นตัวเด่นนะคะจะมาบนตลอดนะคะ 90% มาบนอีก 10% บางงวดลงล่างนะคะแต่ว่าก็คือสรุปง่ายๆเปอร์เซ็นต์มาบนมากกว่าล่างนะคะเพราะฉะนั้นลองเอาหนึ่งพิจารณาดูว่า บนมันจะควรจะมาบนเป็นตัวไหนนะคะสิเป็นหนึ่งยังบอกคือสิเป็นหลักร้อยคือสิเป็นจังไดนะคะคุณพ่อคุณแม่ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะ แคปหน้าจอนะคะ โอเคนะคะโค้งสุดท้ายของพ่อศรีสะเกษมาทวนมาย้ำนะคะ แล้วก็เอาตัวเลขมาให้กันเบิ่งว่าพ่อมักตัวใดบาที่นี่คลิปถัดไปนะคะ ฝากติดตามไว้เลย ลงคลิปนี้เสร็จเจ๊ซองก็จะมีคลิปต่อเลยนะคะ วันนี้นะคะจะอยู่กัน ทีหน่อยนะคะ ลงคลิปปุ๊บคลิปหน้าก็สิลงปั๊บคลิปหน้าลงปั๊บนะคะสิบ่ได้เว้นเวลาเนาะจังใดกะจ้องหน้าจอนะคะโทรศัพท์ช่องบุญนำโชคไว้ละกัน คลิปหน้านะคะจะเป็นในส่วนแนวทางของเซียนวาริชภูมินะคะ แนวทางของเซียนวาริชนะคะ ที่น่าจับตามองที่เซียนซองอยากให้จอบซ่อมมันก็คือหลักหน่วยนะคะ หน่วยของเซียนวาริชภูมิค่อนข้างที่จะเป๊ะเวอร์นะคะ ตั้งแต่เอาแนวทางมาแบ่งปันเนี่ยยังบ่ทันได้หลุดค่ะคุณพ่อคุณแม่ บางงวดนะคะหลักหน่วยของเพิ่นมาเทิงบนมาเทิงล่างนะคะ งวดเมื่อกี้นะคะมาบนนะคะเป็นหน่วยล่างเข้าหน่วย เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาตัวประกบเนาะหลักหน่วยแม่นๆนะคะ ให้ติดตามแนวทางของเซียนวาริชดีๆนะคะ จังนี่พ่อศรีสะเกษฟันเม็ดเดียวคือเลขหนึ่งล่องเอาไปจับใส่เลขหลักหน่วยของเซียนวาริชเบิงบ่แน่นะคะคุณพ่อคุณแม่อาจจะถือเลขจับคู่บนจับคู่ล่างก็ได้เนาะลองติดตามคอยติดตามไว้ให้ดี แล้วก็จะมีแนวทางนะคะ เลขวินนะคะที่สัญญากันไว้นะคะมี FC คอมเมนต์มาว่าอยากได้อยู่เนาะในส่วนเลขวินนะคะ มีแค่ 4 ตัวนะคะวินไปได้เลยนะคะ เข้า3โตบนเนี่ยมา2งวดติดแล้ว เพิ่นบอกว่าบางงวดนะคะ เพิ่นเข่าเทิง3 ตัวบน 2 ตัวบนแล้วก็ 2 ตัวล่างก็มีเลขมาให้แค่ 4 ตัวจับวินเอาเลยยังไงก็ถูกว่าสั่นอ่ะฝากติดตามไว้นำแน่นะคะ เดี๋ยวเส้นซองจะนำเสนอให้เป็นคลิปถัดไปเนาะแล้วก็ก่อนที่จะปิดคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากความสวยความงามหน่อยนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาครีมหน้าสวยหน้าใสของเฮาพร้อมส่งนะคะ จังใดนะคะสงกรานต์นี้นะคะอาจจะ ขนส่งบางขนส่งอาจจะหยุดแต่ว่าเจ๊ทองจะไปล่องเบิงว่าบางทีไปรษณีย์เขาก็จะไม่หยุดนะคะ ถ้าใครที่อยากได้นะคะ โตซอยดีๆเนาะไปเล่นสงกรานต์นาดำนาแลมากนะคะ อยากได้โตซอยดีๆเส้นซองแนะนำตัวนี้ไปเลยครีมหน้าสวยหน้าใสของเราตัวนี้ช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ผิวหน้าหมองคล้ำหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าไม่มีความชุ่มชื้น ใส่ติดต่อกัน 2-4 กระปุกขึ้นไป เห็นผลลัพธ์ชัดเจนภายใน 2-4 กระปุก แต่ถ้าอยากให้เห็นผลไวนะคะ บอกเลยว่าเอาเซรั่มไปใส่คู่กันกับเขา เปิดตัวใหม่เซรั่มตัวนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ครีมนะคะ จากที่เห็นผลดีอยู่แล้วจะเห็นผลไวขึ้น เห็นผลดีขึ้น แล้วนะคะ คุณสมบัตินะคะสรรพคุณที่เพิ่มมาของเซรั่มตัวนี้คือ ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะเฮ็ดให้ริ้วรอยตื้นขึ้นเฮ็ดให้หน้าตึงขึ้นนะคะว่าง่ายๆก็คือฮอยตีนกาฮอยเหี่ยวย่นเนี่ยมันสิค่อยๆตื้นขึ้นนะคะเฮ็ดให้เฮาเบิ่งเด็กลงนะคะคุณพ่อคุณแม่ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วก็กันแดดนะคะกันแดดผสมรองพื้น SPF 50 PA บวกบวกก็มีพร้อมสมกันทาปุ๊บกันแดดเมืองไทยได้ด้วยแถมนะคะหน้าขาวขึ้น 1-2 ระดับเนี่ยบ่ต้องแต่งหน้าหลายคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนขี้คร้านทารองพื้นขี้คร้านทา แป้งอิหยังที่มันเนอะนะนะคะลองเอาตัวนี้ไปทาปุ๊บกลืนเข้าผิวนะคะแล้วทำให้หน้าเราดูสว่างขึ้นหน้าขาวนวลอ่องต้องบัดนะ เอาผู้ใดสนใจตัวใดนะคะติดต่อมาอ้อแล้วก็ตอนนี้โปรแถมสบู่นะคะยังมีอยู่นะคะสั่งยอด 1,000 ขึ้นไปนะคะเจน2แถมสบู่น้ำนมข้าวไปให้มูลค่านะคะเกือบ100บาทนะคะขาดอยู่บาทหนึ่งกับ100พอดีคุณพ่อคุณแม่คะ99บาทนั่นละเอาไปให้เลยให้ลองใส่ฟรีๆนะคะยอด 1,000 นะคะได้สบู่1ก้อนนะคะยอด 2,000 ก็ได้2ก้อนเนาะทำความสะอาดล้ำลึกนะคะแล้วก็บำรุงนะคะเห็นผลไวยิ่งขึ้นใครสนใจนะคะติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างที่เซียนส่องลงไว้นะคะ 0940292674 ค่ะเป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์พร้อมค่ะสนใจค่ะแอดไลน์มาจะง่ายเนาะบางเทื่อโทรมาเซียนส่องกับบ่ค่อยได้ยินบ่ค่อยได้รับนะคะถ้าแอดไลน์มาทิ้งข้อความไว้ว่าสนใจครีมหนูก็จะเข้าไปส่งรายละเอียดให้ได้ง่ายนะคะโอเคค่ะคลิปนี้นะคะเซียนส่องจะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าไปเจอกันกับแนวทางดีๆที่เตรียมไว้นะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ